ขอร้องอะไรเอ็นไม่นั่งนะ เกียร์เขามาสับเปลี่ยนไปโอ้ยนี่มนต์ลงบัตรเดี๋ยวนี้
ไม่เอาลงมาเดี๋ยวนี้
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมีคนโดนลาก อุ้ย
พี่พี่นั่นนี่ เป็นกล่อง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 กดดีเป็นกล่องยิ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 ง
ว้าไอผีหน้าโง่
ว้า
ผีหน้าโง่อุ้ยมันกลับมาแล้วเอ็ดเอ็ดเอ็ด
จะเอ๋ โอ้ยโอ้ยมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้ว
นิมนต์นิมนต์อยู่ในกล่องบัตรเดี๋ยวนี้ อ้าวตายได้ไงอ่ะ อุ้ย
แชร์จอแชร์จอให้เรานะ คนเดียว
อ้าวเพื่อนถามว่าอีกสองอันที่เหลืออยู่ไหนถ้ากูรู้กูไปเอาแล้วเพื่อน
ประเด็นคือเพื่อนที่ถามอะไม่ออกจากห้องเลย
อ้าว ขอบคุณ
โนโนเบอร์ ยอดสุดยอดทำไมหลังเพื่อน
เออสุดยอดว่ะไอ้เพื่อนแม่งไม่ได้ช่วยหอยอะไรเลยไอ้นี่
ส่งส่งเลยพี่ส่งเลยส่งเลย
ว่าโอ้
ตายหมด กลางวันมันเป็นจริง มีทุกสิ่งธรรมดา
ทำยังไงดีมึงไม่ต้องมาเว้าเลยไม่ช่วยหอยอะไรเลย
เสียต้องลงบัก
หยุดไม่ต้องพูดไม่คุยด้วย หืม
คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
อืม
หลังจากพวกนายซ่อม เครื่องไฟให้ฉันฉันจะทำให้รู้ว่าทำไมเธอถึงต้องอยู่ที่นี่ อืม ทำไม รอยเท้านี่มันถึงไปที่ท่อระบายน้ำล่ะ อ้าว
ม่วงนี่คือยังไงเนี่ย
ทุกคน
ฮะ
อะไรนะพี่
ไอตัวม่วงเหรอ
ตัวม่วงไหนอะ
มันมันบอกไอ้ม่วงอะ
มันมาอ๋อระวังที่ท่อระบายน้ำพี่มันจะมันจะมีตา
เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนแอบเพื่อนแอบพี่เพื่อนแอบเพื่อนแอบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หยองดิ
บูมาบูมาบูมา
แอบตลอดแหละ
แอบแหละแอบตลอดแหละเองไง
เรา ตลอด
ไม่ค่อยจะช่วยงานกันหรอก
แอบตลอด
เอ๊ะ
พี่คิวพี่คิวนี่นี่ฟิวฟิวฟิว
เออ
บูบูขวาอยู่ข้างนอกพี่อยู่ข้างนอก
โอเคโอเคโอเคอยู่ในนี้เก็บของแล้วมา
เก็บไม่ได้
ได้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 ฟิวแล้ว
เอาได้ว่ะ
What's next
ไอไอท่อระบายน้ำก็คือมันจะอันหนูเห็นกรีนกับบลูอยู่ตรงที่เดียวกัน
ขวาบูขวาบูขวาบู
<coughs> ท่อระบายน้ำมันจะมีอ่าตัวอะไรอยู่ข้างในพี่อย่าเวลาเดินผ่านต้องระวังว่ามีเขาแบบไม่มีโอเคใช่
อันเนี้ยนะ ต้องเช็คดูดีๆใช่ไหม
ไม่มีไม่มีใช่ต้องต้องดูดีๆไงถ้ามีถ้ามี
อุ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อพี่ถือฟิวไว้โอ๊ยเจ็บคอมากเลยพี่
เสียงอะไรอะ ตก
A few minutes later.
<coughs> อยู่ข้างหน้าเรา
อะ
ข้างหน้าเรา
ไปยัง
เนี่ยมันยืนนิ่งๆอยู่พี่กีน่ะมันยืนตรงฟิวน้องอุ้ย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 
รันเข้ามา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 
ซ่อนซ่อนในกล่องไม่ได้นะพี่กีมันต่อยเลยอะ
อย่าอย่าอย่าขยับให้มันได้ยินก็พอ
จับเลย
เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปรอมันไปก่อนรอมันไปก่อน เฮ้ยพี่ไม่ได้ยินเสียงมันแล้วว่ะ
จริงอ่ะ
จริง
ใช่ มันยืนนิ่งๆอยู่หน้าประตูอ่ะพี่
ไม่ไม่เออมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยไม่ว่ะ
เพื่อนมันเซียนด่านสามเหรอวะ
อุ้ยพี่ไอ
อุ้ยอะไรอ่ะ
orange มาอย่ายืนตรงทางที่ orange วิ่ง
อะไรอ่ะ
อย่ายืนตรงทางที่ orange มันวิ่ง พี่คิวมาเร็วตามลงมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
เรียบร้อย
มันจะวิ่งหรือยังอ้าว
ยังยังพี่ยัง วิ่งมาหาน้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่คิวมาเนี่ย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 มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มา
โอ้ยแล้วไงต่อ เอาเดี๋ยวว่าอย่ายืนตรงทางมันวิ่งไงเราก็ไม่ได้ยืนตรงทางมันวิ่งไม่ใช่เหรอ
มันเห็นพี่ตูดพี่พอดีไง
อืม
เลี้ยว
ช่วยด้วย พี่คิ
ลาก่อนลาก่อนเพื่อนไหมจ๊ะ
ว ต้องการ <laughs> อย่าบอกนะว่า
กดไงวะ
Hero Never Die
กดไงวะชิบหาย
เดียวดาย
มันเดินตุ๊กเต็กตุ๊กเต็กวะ
<laughs> I'm back bitch
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่มีมีมือยื่นออกมาตะเกีย
<laughs> ฉันกลับมาแล้ว ฉันอยู่กับไอ้ฉันอยู่กับไอ้กรีน
ไหนพี่คิว ช่วยด้วย
ไอ้กรีนมันดักทางเข้ามันดักมันดักทางเกิดเนี่ยรัน
พี่ พี่พี่ไอ้สีม่วงมันอยู่ในท่อไปไม่ได้เอาไปละ
อ้าว แล้วแล้วไอ้กรีนมันดักเนี่ย พี่ไปไม่ได้เนี่ย
พี่ย่องก่อนย่องก่อน
ไอ้บูก็อยู่แถวนี้เนี่ยมันมาดักจุดเกิดไอ้ไอ้พวกผีดักจุดเกิด
ไหน พี่หนูมาแล้วหนูส่งแล้วพี่คิวผ่านแล้ว
อ้าว ผ่านแล้วเย่เกิดมาทำไมวะเนี่ย
ไปมีคืนมีคืนพี่
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเรื่องนี้แน่นี่
เออ โอเคเลย พี่ว่าเพื่อนมันออกไปหมดแล้วแหละเหลือแค่เรานี่แหละ
มีมีเพื่อนชื่อมงโกะห้าห้าอยู่พี่
อ๋อเขายังอยู่อีกเหรอ
อะไรกันนี่มันเรื่องอะไรกัน ใช่
ไม่โดนไล่ออกจ้ามีตังค์จ้า
<laughs>
อุ๊ยตรงนี้ทำอะไรอ่ะ
พี่ไฟดับว่ะ
ตรงนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนจะต้องไปจุดไฟนี่แหละพี่แล้วก็มันจะมีนั่นแหละผีมันจะมันจะดุขึ้นแล้วก็มันจะมีอีกคืนหนึ่งหลังจากอันเนี้ย
อ้าวไหนว่าคืนสุดท้ายแล้วไง
ไม่ไม่สุดไม่สุดมันมันมันโกหกเรามันตอแหล
โอ้โหตอแหล นางตอแหลนางตัวดื้อ
ตอแหล ตอแหล ใช่เดี๋ยวต้องเอาไฟกลับมานะไปทำไปเปิด backup ใช่ไฟสำรองมาซะ
ไฟสำรอง โอเค เออทำไมเป็นพูดมันจะปล่อยกลับทอแหลส
<laughs>
นี่ไม่เห็นอะไรเลยโอ้
นี่
อุ้ย
เจอละ
นี่นี่
มีสองอัน
เจอละ
เอ้ยไม่ไม่ไม่เปิดแฟนซี
แล้วปิดปิดยังไงอะ
อืมไม่ต้องปิดพี่มันไม่เห็น พี่คิวนี่นี่
มันไม่เห็น อ๋อนี่ไง
ผีไม่เห็น พี่หนูได้เสียงผีเดิน
อุ้ย เสียงอะไรอะ
เสียงช้างเหรอ
เสียงอะไรอะไอ้ปิ๊บปิ๊บมาด้วยอะ
ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอไอไอนี่ไงไอนี่ไง
อุ้ย
ชิปเป่งละหนูอยู่ใกล้เขาไม่ได้พี่ไปก่อนนะ
ไอรัน
เดี๋ยวหนูกลับไปหา
แล้วมันหันมาหากูด้วยประเด็นเมื่อกี้
พี่พี่อยู่ไหนพี่
อุ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
ว่าทำไมมันหันมาล่ะ
ไม่เอาอย่าให้อย่าอย่าอย่าโดนตัวมันนะพี่ หนูอยู่นี่
อืม
มานี่ดิ
อ
อย่าไปหาพี่ฉัน
ื ม มันไม่มาแต่พี่ไปแล้ว
โอเคพี่เราเจอกัน
ฮึ
ระวัง orange นะพี่
คิวระวังท่อ
เสียงในท่อคืออะไรอะตัวอะไรอะ
เอ๊ะอย่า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 ผ่านท่อถ้ามันอยู่อ่ะอย่าผ่านท่อไอตัวโปโป้สีม่วง
ออเรนจ์ออเรนจ์ออเรนจ์
สีม่วงโอเคโอเคโอเค อุ้ยเราแยกกันแล้วอะรัน
เรียกมันว่าไอ้ม่วง พี่คิวอยู่ไหนพี่ถ้าน้องตายปลดรู้ว่าน้องตายพี่
อุ้ย ไอ้นี่มันอยู่ในท่อแล้วจะไปยังไง
ใช่รอรอรอสักพักเดี๋ยวมันไป
อ่ะรอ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 เฮ้ยไม่มีใครเดินผ่านเลยแม่งเอ้ยเหงาจังเลยเฮ้ยเดินผ่านหน่อยไอ้ตรงนั้น อย่างนั้นอะ
เฮ้ยพี่คิวหลังเสียงอะไรหลังพี่คิวอะ
บลูบลูบลูของหนู
หมูก็เย่แล้วกิน
กินมาอย่าให้กิน
ของรันมีบูของรันเป็นบู
อย่า อย่าอย่า มือมันฉลับตูดพี่ไปนิดเดียว
หนูใส่หนูใส่สับ
แม่ง
อุ้ยไม่ไม่ไม่ซ่อน
โอ้ยชิบหายแล้ว orange orange orange
กล่องไว้ซ่อนกล่องไว้
ไปไม่ได้
orange orange orange
ซ่อนกล่องไว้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 แม่
อยู่ตรงนี้ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหม
ชิบหายแล้ว มันมา ไม่ตายซ่อนซ่อนไว้แต่อย่าไปอยู่เส้นทางมันพอแล้วก็อย่าให้มันเห็น
พี่อยู่เส้นทางมันเนี่ย
อย่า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 เหยียบเส้นมันพี่อย่าเหยียบเส้นมัน
โอเคโอเคพี่จะไม่พลาด
อู้ ดุจังวะ
พี่จะไม่พลาด
ดุจังวะอู้ โอ๊ยทั้งบูทั้งกินเลย
ใจเย็น
อ้าว
อุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
อ้าว
มันไปแล้วแล้วแล้วมันจะหายไปตอนไหนเนี่ย
สักพักตอนมันเดินจบพี่
แล้วมันจะเดินวนกลับมาที่เดิมไหมเนี่ย
ไม่รู้
รันสู้ๆนะ
หนูยังอยู่หนูยังอยู่ยังไม่ตาย
อือ โอเค โอเค
โอ้ยก็
อยู่ในกล่องจะไม่เป็นไรอ่ามันหายไปแล้วโอเค
เมื่อกี้ดัก
เอหายแล้ว
หายแล้ว
กี้มันดักหนูทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะ
พี่คิวทานหลัง
ข้างหลังทำไมนะ
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้โพโพไม่ได้แดกกูหรอกแม่
ฮ่าฮ่าโอเคแล้วก็เอาฟิวมาใส่ เฮ้ยขาดอันเดียวขาดอันเดียวรัน
อุ้ยขาดอันเดียว
กลางจ้าทอกันอยู่อยู่ตรงน้องเนี่ยเดี๋ยวน้องไปเอาไม่ได้โพโพมันดัก
อุ้ย อุ้ย ทำไมได้ยินเหมือนเสียงเหมือนบลูเลย
<coughs> เหลืออีกคืนนึงพี่
หรือเปล่าวะ อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไปไอ้ม่วงเสียงเสียงไอ้ม่วงไอ้ฟ้าไอ้บลูอ่ะมันสิ
อุ้ยเจอแล้วรัน
ไปหยิบเลยพี่หนูไปไม่ได้ติดติดไอ้ตัวโพโพ
อีเซโนเซ เอ เอ ไวรอบนี้โคตรไว
พูดไว้
ไปด้วยกันไปได้ไกล
มันไม่ได้ไกลพี่
จริง
<coughs>
แล้วไงต่ออ่ะเออไฟกับประชาละละ
เอาว่ะเอาว่ะ
แล้วไงต่อ
ดูเหมือนว่า
อืม
ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติแล้วสินะ
อืมปล่อยกูทีขอร้องแหละ
<chuckles> ขอบคุณนะที่ทำให้ไฟฉันกลับมา
เฮ้ยจะปล่อยทุกคนไปมันจะปล่อยแล้ว
เออเออ
ทุกคนนั่นก็คือสองคนจ้า
<laughs>
แต่อะไรอะ แต่ก่อนอื่น
เราต้องมา
จะปาร์ตี้กันไหนอะปาร์ตี้มันโดนมันหลอกอีกแล้วแน่เลย
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้อะไรไม่เชื่อ
อย่าลืมเอาตั๋วไปใส่ด้วยนะ
มันต้องให้เราหาตั๋วอีกเหรอ
จริงเหรอ <chuckles> ไม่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 ตั๋วไวได้ไงพี่
โอเค
หลังจากที่ปาร์ตี้เสร็จแล้วฉันจะปล่อยพวกเธอไปฉันสัญญา
ฉันสัญญาฉันไม่เชื่อแกหรอกหล่อนมันนางทอแลส
ทอแรส
ทอแลส
อย่าเรื่องราวสองคนด้วย reservation ของพี่ <laughs> ตกใจนะ
หล่อนฆ่าฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันน่ะมีพลังของพระเจ้ายังไงล่ะ ฮีโร่ในบันได
นี่ไงนี่มีตั๋ว นี่แล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้
ใส่
ไอ้หมวก <laughs> น้องได้ของ orange ว่ะ
<laughs> แล้วก็ได้หมวกมา
ของพี่คิวได้ของ blue
<laughs> เฮ้ย พี่ได้หมวกบลูได้ไอ้หน้าโง่มา
เออ เออ ทุกคนหายไปหมดเลยพี่เหลือเราสองคน
ไม่มีใครฆ่าฉันได้หรอกนะตราบใดที่ฉันยังมีอำนาจของ อีเซโนไม่ใช่
โนเซ
<laughs> จะดีใจจริงที่คุณทำได้นะ อืมเตรียมพร้อมสำหรับเค้กแสนอร่อย พี่ว่ามันวางยาเราหรือเปล่าวะ
อืม หนูว่ามันไอ้นี่พี่พอเราหยิบเค้กแล้วมันจะมีผีมาต่อยเชื่อไหม
หยิบเค้กได้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ออกไปทางออกเลย
กับ อ่า
โอเค have fun เออเราควรเชื่อมันดีไหม
ไม่เชื่อ
พี่ก็ไม่เชื่อ
อุ้ยพี่ทำไม มันนั่งอยู่ตรงนั้น
อะไรอ่ะ Don't pop the balloon ห้ามเตะเหรอห้ามห้าม
อย่า ห้ามทำให้บอลลูนระเบิด
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่ดูดูดูบอลลูนตรงนั้น
อุ้ยเอ๊ะ
นั่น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 ตัวอย่างตัวอย่าง
อยากอุ้ย
อุ้ย
แล้วมันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
ต่อย เขาต่อยเราพี่
พี่บอกเรามันมันเชื่อไม่ได้ไอเนี่ยมัน
เชื่อไม่ได้มันตอแหลพี่อย่าโดนอย่าโดนลูกโป่งอย่าโดน
อย่าโดนอย่าโดนอุ้ยตูดลั่นตูดตูดตูดไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ๊ยตูดใหญ่เกินไปอะค่ะน้อง
ใช่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไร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 
พี่พร้อมไหม เราไปเอาเค้กกันเถอะหนูว่ามันไม่ปลอดภัยว่ะ อะ
ลัน มันอยู่ใกล้ลูกโป่งมากเลยลัน
พี่ มันมาแล้วพี่ ประตู
ประตูแล้วไงต่อ
พี่คิว เอาดัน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 
ดันดันอะไร
ดันดันกองดันกองเอาให้หมดขึ้นขึ้นขึ้นไปพี่ขึ้นไปขึ้นไปพี่คิว
ดันกล้อง ขึ้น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 
ขึ้นไป มา
ซ้ายมือขวามือ
แล้ว มาแล้วไปซ้ายซ้าย
ขวามือซ้ายมือขวามือ
ทางไหนวะขวา ซ้ายขวา
ซ้ายมือ
หน้าซ้ายขวาหน้าหลังพี่คิว
เอ้ย
ทางไหนวะ
ย่อย่อ
โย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 
ย่ออีกย่อ ซ้ายมือ
พี่คิวขวา
ขวามือทางออก
เออขวา มันทางออก
ทางออกลันทางออก
แม่จ๋า
ลันย่อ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 ทางไหนต่อวะ
ไปหาแม่กันแล้ว แม่ แม่อยู่ไหน
แม่จ๋า
แม่จ๋า
ทางออก
ทางออกไปทางไหนวะ
ทางออก
ทางออกพี่คิวทางออกอยู่ไหนวะ
ทางออกอยู่ไหนเรามาผิดทางหรือเปล่าลันมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มันออกยังไงอะ
เอาไงโอ้ยอุ้ย
อ๋อ วายนางงู <laughs> What's next
ว้าไอ้งูว้า
แล้วไงต่อวะ
ไอ้งูไม่รู้เหมือนกันพี่
อ้าวจบแล้วเอ้ยก็ไว
โอ้ยโอ้คุณรอดโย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 เฮ้ยทำไมเพลงทำไมจังหวะมันเป็นแบบ
ย่า ย่า
Baby with inside
<laughs> เฮ้ยเรารอดกันสองคนน่ะ ไม่น่าเชื่อ
ใจหมดเลย ใจกันเลย
ดีนะเรามีพลังของพระเจ้า
ขับรถจ้ะ มันมีโหมดเกมหนึ่งอะ แต่ว่ามันเป็นแนวบุคคลที่ หนึ่ง อะพี่ อุ๊ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว
อะไรอะ
ไอเลส ไอนี่มันคือเลส
อะไร Red ขบวนการ Ranger
อืมมันประเมินมันประเมินพวกเราต่ำเกินไปน่ะ <laughs> ดูหน้ามัน
<laughs>
แสดงว่าอาจจะมีอีกภาคหนึ่งหรือเปล่าพูดอย่างนี้ก็คือจะทำภาคต่อสินะ
น่าจะใช่ ระทึกมากใช่ไหม จี้ จี้มาเปล่าจี้
<laughs> จี้มาไหมสรุปแล้วจี้
อืม
เฮ้ย เฮ้ยส นุก
Return to lobby สนุกไหม สนุกไหม?